กุ้งถังมินิมอล พร้อมแพ็กเกจใบตอง เพิ่มความน่ารัก ใช้กุ้งตัวเล็กอร่อยเข้าเนื้อ ราคาซื้อง่าย
วันนี้ต่ายจะสับข้าวโพดนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะนำไปทอดและราดนมข้นจืดนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมฉ่ำค่ะ เราก็จะใช้เนยนะคะ 70 กรัม กระเทียม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นมข้นนะคะ นมข้นจืดนะคะ 1 กระบวย พริกเผาสัก 2 ช้อนค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลาและรสดีนะคะ ผงปาปริก้าอีก 50 กรัมนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยให้ได้ซอสค่ะ แล้วก็พวกทะเลลวกต่างๆ กุ้งหมึกหอยโหระพาออริกาโน่ข้าวโพดนะคะ อันนี้ใช้กุ้งตัวเล็กนะคะ เพื่อทำแบบมินิมอลไซส์เล็ก ราคาน่ารักซื้อง่ายเข้าเนื้อค่ะ เริ่มต้น 59 บาทก็ขายได้ตัวอย่างแพ็กเกจใบตองนะคะสำหรับห่อ อันนี้ต่ายใช้แก้ว 32 ออนซ์ตัดครึ่งนะคะ เพื่อเป็นแบบ เราก็ห่อรวบมาแล้วก็รวบด้านข้างนะคะทำแบบเดียวกันทั้ง2แบบค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเป็นถ้วยนะคะ แบบที่มีก้นแล้วก็แบบใช้ฝาโดมเบอร์ 116 mm นะคะ สามารถปิดได้นะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้ก้นจะได้ไม่รั่ว